ซ่อมพัดลมมาแล้วบ้อน ไอ้เวท
ฮะ
พัดลมซ่อมได้แล้วบ่ที่ว่ามันบ่หมุนน่ะ
โอ้ยมันหมุนอยู่ไอ้ขี่ม้ามยามันหมุนอยู่ได้หญิงไอ้พอร้านซ่อมมันหมุนอยู่เลยบ่ซ่อม
ขี่ไปบางอย่างนี่มันหมุน
แมน
เจ้าเลยบ่ซ่อม
แมน
เลยกลับมาขึ้น
แมนเนี่ย
โอ้ยบักแห้งมึงเอ้ย แม่นมึงโง่คักเนาะ หมดคำสิเว้ามึงขี่ทอลมมันก็หมุนแล้วเนาะ
เอาแม่นบ่ มันหมุนอยู่ไหม เจ๊เจ๊
จ้าพ่อ
แม่เรียกไปล้างถ้วยล้างชาม
ใช่เหรอ
จริงไม่เชื่อลองตะโกนถามแม่ดูสิ
แม่ แม่เรียกหนูไปล้างจานเหรอ
ได้ว่าดินี่เอิ้นพ่อมึงน่ะละ
ว้ายพ่อ
ไอพี่ไอพี่
ไม่ใช่ล่ะ
มาแรกนี่เจ้าสินอนข้างนอกหรือข้างใน
หัวหน้าข้างในเลยนะ
ถ้านอนข้างในมาตากผ้า
เย้
ไม่ไหวแน่ไปยังเลยเนี่ย
ครับครับ
ไอพี่
ไม่ยัง
เจ้าได้อาบน้ำอยู่บ่
โอ้ยอาบเลยเนาะ
อาบตอนใดคือเหม็นแท้
เมื่อคืนนี่ละ
เมื่อคืน
แมน
คืนใดล่ะ
ขึ้นก่อน
คืนก่อน
แมน
โอ้ยบักแห้งมึงเอ้ยไปหาอาบน้ำนี่นี่ โอ้ห้านี่
โอ้ยรถคือกินน้ำมันแต่ว่า
จะจำยังไงพี่
รถกินน้ำมันเถียงวะ
โอ้ยดีตัวมันกินน้ำมัน
ยังก็วางสั่นวางสั่น
มันมากินลาบกินก้อยไหมมันสิอยากเจ้าหาเขาขวงหัวหอมใส่อีก
เฮ้ย มันคำสิบอก จริงๆ
ยังเลยนี่
ไอ้ตัดคลิปอยู่ตัวว่างตัวเอากุญแจขันให้ไอ้นั่นนี่ใครข่วงขันนอนไอ้ขาไอ้แป๊บนึงเดี๋ยวไอ้ซ่อมรถนี่
โอ้ย
เร็วเร็ว
เอกเอกเอก
ไม่ยัง
เอาจะว่าให้เอาไข่ข่วงขันเนาะ
ใครข่วงขัน
แม่นนี่ก็ขันเนาะ
ตัวเล็กขัน
แม่น
โอ้ยไปไปมึงไปเลยไกลๆไปไปหนีหนีหนีกูแค่เองดอก โอ้หมดขั้นสิโบครับ โอ้รถก็มีข้ามงามเว้ย งามก็ซื้อบ่ได้ดอกมีเงินก็ซื้อบ่ได้ดอก
จะจมยังไงบิด
รถคันงามๆนี่มีเงินก็ซื้อบ่ได้ซั่นดอก
มีเงินเป็นยังสิซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้เขาเอาดาวซื้อ
เขาบ่ได้เอาเงินซื้อ
บ่ได้เขาเอาดาวซื้อ
เขาเอาดาวซื้อ
แม่น
เจ้าคือจังซั่นนะ
คือตอนเห็นว่าเขาบอกว่าใช้เงินดาวนี่
โอ้ยหมดคำสิเว้าไปแล้วกู
อ่ะก็เขาว่าให้ใช้เงินดาวเนาะ
ตาย
พ่อพ่อพ่อ
อะไรไปชา
คนเราไม่มีใครแก่เกินเรียนใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูก ทำไมเองรู้อ่ะ
เมื่อวานนี้หนูแอบได้ยินแม่พูดกับพ่อว่าพ่อไม่ยอมทำการบ้าน ใช่ไหมพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยทำสิบอก เฮ้ย หญิงหญิงต้องไปซื้อท่อสายไม่อย่างมาก คืออืดคืออาดแต่เขานั่นเขานี่ก็ยากตัวก็มาซื้อที่ลูกเรียนดีๆมากเลยเลย
ว่า จะเป็นบ้าบ่
เอา
ถ้าซื้อลูกเรียนดีๆมานี่เจ้าสิได้เรียนบ่ล่ะบ่แม่นลูกสิเรียนหมดบ่คิดได้ไหมสมองไหม
เอา หมดคำสิบอก
พ่อพ่อพ่อ
อะไรหรอก
หนูมีเรื่องจะบอก
บอกอะไรอีกตัวกินข้าวก่อน
พ่อพ่อพ่อ
อะไรกินข้าวก่อน
หนูจะบอกว่าข้าวที่พ่อกินอยู่หมามันเนียนแล้ว
มาแล้ว
ใช่
ว้าว เฮ้ย
โอ้ย เจ้าก็กินแต่ข้าวเนาะอ้ายเจ้าบ่เบื่อบ่
เบื่ออยู่
เบื่อกับข้าวนะ
บ่
เบื่อยัง
เบื่อมึงเหรอละ เฮ้ยนี่
<laughs>